แม่ต้องได้อุ้มก่อนพี่พ่อเด้อยาบัดดีจ้ะ นี่ถ่ายคนช่วยกันนะ
เอิ้นหาแม่อีแม่ เอิ้นโบราณคือหยัง
เบ เอ็นไปมา ไปมาไปมาเอาลุกขึ้นลุกขึ้น
มามามาหาแม่หน่อย
ลุกขึ้นหาแม่เร็ว
เอา
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นหาแม่ลูกแม่
อยากนอนเหรอดิอ่อง
อ่ะลูก
อยากนอนแล้ว
เด็กนอนน่ะ กำลังว่าสิพาไป
จ๋า หนูไปไหน หนูไปไหนลูก หนูไปไหน หาใครลูก หาใครลูก <laughs> โนรา
แม่นไผแม่นแม่มันคือแม่นลูกมัน
จ้ะ <laughs> โนรา โนรา หนูไม่นอนเหรอลูก ฮะ จ๋า โนรา จ๋า จ๋า จ๋าคุณลูก จ๋า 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 เอา ลงยังไง จ๋า <laughs> จ๋า <laughs> สรุปหนูไม่นอน
ว อ้า รักกันรัก